มาแต่ไสล่ะหยุดก้อนเจ้าน่ะหยุดก้อนเจ้าน่ะมาแต่ไสไอ้ถามก่อนนิดนึงมาแต่ไสเจ้าน่ะ
มาแต่ไร่
มาแต่ไห้
โดย
โอ้พายเรือบ่
โดย
ไปยังไห้นะ
ไปเสียหญ้า
ไปเสียหญ้าโตซื้อได้ตอนนั้น
ชื่อคูณ
ซื้อได้ก็
ชื่อคูณ
น้องคูณ
โดย
โอ้
ขอบใจเด้อที่ซื้อของมาให้ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อ
เอาสำคัญนั่นแหละ
เจ็ดล้าน
อ่ะกินน้ำน้ำคอยเลย
อ่าอาหารการกินอยู่หันเลยถือว่าสำเร็จมาเลยทั้งขุดคุ้มทั้งหยังเนาะโบกเบิกมายังบ่ได้ปูแต่กะโลเนาะบ่ได้ปูแต่กระเบื้องนะบ่มีอ่างมีแต่เฮ็ดเป็นโล่งเลยสองเมตรคูณสองเมตรห้าอยู่ในราคาเจ็ดล้านกีบหมื่นกว่าบาทหน่อยหนึ่ง
ใช้
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนสบายดีปาลุงอาอาน้าบ่าวน้องสาวทุกๆท่านเด้อภายในและต่างประเทศเนาะพอๆกับบ่าวจ่อยเช่นเก่าเช่นเคย อี พี นี้เปิดคลิปอยู่ในอันบ้านของตัวเองเด้อท่านผู้ชมเด้ออ่ามาแจ้งข่าวดีข่าวใหม่เนาะสำหรับ เอฟ ซี ของน้องวาดนะน้องวาสนาหรือว่าน้องวาดเนาะในบ้านของบ่าวจ่อยเองเขตนี้กะบ่าวจ่อยได้รับเป็นสะพานบุญเนาะหนึ่งคือคือซื้อข้าวสารอาหารแห้งให้กับครอบครัวน้องวาดสองก็คือบ่าวจ่อยสิได้สร้างห้องน้ำให้กับครอบครัวน้องวาสนาเด้อท่านผู้ชมเนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณขอขอบใจทางผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆเด้อที่ให้บ่าวจ่อยอ่าเป็นสะพานบุญในครั้งนี้เนาะบ่าวจ่อยกับสาวภูไทเนาะก็สิได้เอาสร้างมื้อนี้สิเอาสร้างเข้าไปเบิ่งว่าเฮ็ดห้องน้ำอยู่หม้องใดแจใดเนาะตัวเก่าเนี่ยเฮาจะบ่เอาบ่เฮ็ดเนาะท่านผู้ชมเนาะมันบ่ได้มาตรฐานและก็บ่ถูกตามแผนการเฮาเนาะเฮาจะเอาสร้างเข้าไปเฮ็ดหม้องใหม่เลยเนาะราคาเท่าใดไปเบิ่งไปฮู้นำกันท่านผู้ชมเนาะบ้านบ่าวจ่อยนี่เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจอยู่แล้วล่ะมีการรับจ้างมีการค้าขายมีการทำมาค้าขายมีอ่าชนชั้นกรรมกรพร้อมเนาะอ่าเฮาสิเอาสร้างเข้าเบิ่งแล้วก็มารับรู้ราคานำกันว่ามันสิประมาณเท่าใดในการอ่าสร้างห้องน้ำให้กับครอบครัวน้องวาดเพิ่นเนาะบ่าวจ่อยคิดว่าน่าจะน่าจะแพงอยู่แล้วล่ะเพราะว่าบ้านบ่าวจ่อยนี่หมู่บ้านเป็นว่าหมู่บ้านเศรษฐกิจอยู่แล้วเนาะจังได๋ก็ไปติดตามชมรับชมไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พร้อมเด้อท่านผู้ชมเนาะพุ่นสาวภูไทมาแล้วทางหลัง
อืมมาสดเลย
เฮ็ดผม เฮ็ดผมขยืงอยู่
สบายได้ไปซาหัวได้ยังไม่ได้นั้น
ไปเฮาก็ถือว่าสิได้เข้าไปหาน้องวาดเนาะไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งก่อนเข้าไปให้เพิ่นแล้วก็เอาสร้างไปแทกห้องน้ำพร้อมเนาะ
สบายดีไหม
อาจจะที่สบายดี
สบายดีพาลุงอาอา
อ่า
หับเพิ่นมาตรงเฮียนเด้
โอเคนะท่านผู้ชมเนาะเข้าไปเนาะ
ปัจจุบัน
สบายดีน้องวาด
สบายดี
ป้ามาจะใส่ก็ได้นี่คือว่าแต่งตัวงามแท้
มาแต่ดอง
มีดองเนาะบ้านเฮามื้อนี้เนาะ
แม่น
โอ้ เสียงตู้ยังตุ้มต่ำเนาะ
ยังผลินกินเบียร์
โอ้กำลังไปดองกำลังม่วนไปไอ้จอยเข้ามาซ้ำเนาะ
แม่น
<laughs> โอ้ยจนค่ำเลยเด้จนบ่ายสามโมงแล้วเนาะอ่าเมื่อคืนนี้ก็ไปบ่ดอง
ไป
ไปเนาะอ้ายก็ไปกันบ่ได้เห็นกันเนาะเฮาเนาะ
แม่น
ไปส่งซองเด้เนาะมีซองบัตรเชิญเด้ท่านผู้ชมกลับไปส่งซองอ่าต่างพ่อแม่เนาะ
แม่น แม่น
อ่าน้องเพิ่นก็ไปส่งซองต่างพ่อแม่เฮาก็ไปส่งซองเฮาเองท่านผู้ชมอ้ายก็มีกันซองมื้อนี้ดองในบ้านเฮานี่ก็
อืม
แต่บ่ได้ไปคาเวียกละซุมื้อนี้เวียกหลายก็เลยบ่ได้ไปอ่าเวียกรับใช้อันพ่อแม่พี่น้องเฮานี่แหละก็เลยแล่นใต้แล่นเหนือเฮ็ดอีสังนึ่งข้าวบ่นะ
แม่น
ผู้ใดนึ่งล่ะ
ตีนา
โอ้ตีนาไปใส่เลยตีนานะ
ไปนะ
อ่ะคุณไปทางใดล่ะ
ไปลิน
ไปลินบ่เอาข้างมาเข้าไว้แล้วไปลิ้นบ่
แม่
ให้เอื้อยมาเฝ้า
เห็นเอ้ยมาแหละ ไปลินให้เอ้ยเผา
โอ้ให้เอื้อยเฝ้าให้เอื้อยเฝ้าแทนอืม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 ไปได้โซลาร์เซลล์เฮา
แจ้งครับ
แจ้งคักใส่ดีเนาะ
แม่น
บ่มีปัญหาหยังเนาะ
แม่น
โอเคถือว่าถือว่าโอเคละเฮาได้เรื่องละแสงสว่างได้จุบดีเนาะ
แม่น
อ่านอนสบายลูกเด็ดผักเด็ดหญ้ามัดหญ้ามัดผักไปตลาดก็สบายเนาะ
แม่นสบายแจ้ง
อ่าสบายแล้วแจ้งคักแล้วอ่าแม่น่ะบ่อยู่เฮือนเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่เพิ่นไปสวรรค์เด้อท่านผู้ชมเด้อเอาไปจุหม้อข้าวในควันแล้วนะควันแล้วควันแล้วโอ้ควันอุดบ่จอยแล้วเนี่ยบ่แม่นอุดหนูเด้อเฮ้ยนุ่งสิ้นนี่นี่คือประเพณีของคนลาวเด้อท่านผู้ชมเด้ออ่าไปดองไปนั่นแหละมันนุ่งสิ้นแบบนี้แหละปกตินึ่งข้าวอยู่ลุ่มบ่
บ่ อยู่เทิง
อยู่เทิงเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันมันมันแจ้งเนาะไอ้บ่มีฝนบ่มีหยังแล้ว
แม่น
นึ่งอยู่ลุ่มก็ได้เนาะ
แม่น
โอ้นี่นี่แหละเนาะสบายนึ่งอยู่ลุ่มผัดสบายอ่ามองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนึ่งอยู่หลอกอยู่ลุ่มกินข้าวกับหยังซะมื้อนี้หรือว่าไปกินข้าวอยู่ดอง
จักอันยังน้องสาวยังบ่ได้กินข้าว
โอ้ตอนแรกยังบ่ฮู้แนวอยู่แนวกินเนาะ
แม่น
อ้าวแม่เพิ่นไปแล้วแม่เพิ่นไปธุระไปทำธุระอยู่สวรรณเขตเนาะไปธุระส่วนตัวท่านผู้ชมเนาะบ่ได้อยู่โอ้แม่เพิ่นอยู่สักคักได้แม่เพิ่นเว้าได้ม่วนทะดอกเราตอนเราได้อันโซลาร์เซลล์โอ้เราดีใจแฮงขนาดท่านผู้ชมยิ้มตลอดทั้งเว้าทั้งยิ้มและทั้งขอบใจจนสุดคลิปเพิ่นขอบใจบ่บ่ติเราเราได้เด้เราอยู่อ่ามา สามสี่ เดือนอยู่มืดมาอ่า เอฟ ซี เพิ่นว่าคือเห็นสายไฟสายไฟนี่ที่เขาตัดออกแล้วท่านผู้ชมเนาะสายไฟเขามาเฮือนเพิ่นน่ะคือเขาตัดออก ถือเขาตัดออกถือว่าบ่ได้ใส่ไฟนำเขาแล้วใส่ไฟบัดอ่ามันแพงได้เสียแพงเดือนละ สามสี่ร้อย บาท ถึงห้าร้อยบาทเดือนหนึ่ง เราก็เลยตัดออกบ่มีรายได้รายได้บ่สูงบ่บ่สามารถหาได้ก็ตัดออกใส่ไฟรวมกันเด้ สามสี่ หลังคาเรือนรวมกัน หมดบ้านมันชวนซะ ก็มาใส่โซลาร์เซลล์ เนาะ อาหารคงอยู่คงกินนี่ก็ ซื้อซื้อซื้ออยู่ตลาดบ่
แม่น
ไปลัดเครื่องของมาแล้วซื้อซื้อเอามาเนาะ
โดย
พอได้กิน พอได้นั่นมื้อนี้บ่ได้ขายเครื่องแล้วสองมื้อนี่เนาะ
แม่น
แม่แม่ไปจากมื้อละ
ไปเช้านี้
โอ้ไปมื้อเช้านี้เนาะ
แม่น
บ่ได้ขายเครื่องแล้วซะเนาะ
แม่น
<laughs>
วันวันนี้ก็ ไปทางสวน
โอ้ทางสวนอยู่ไสหั่น
ผักเส
สวนสิปลูกหยัง
ปลูกผักเด้
โอ้ปลูกผักแคมเซเนาะ
แม่น
ปลูกผักไว้ขายนี่แหละเนาะ
แม่น
อ่าสิปลูกประเภทแบบใดล่ะ
หมักสลีผักต่างๆนั่นแหละหลายอย่าง
แคม แคมเซเนี่ยมันเป็นอ่า อ่าอันนั้นท่านผู้ชมเนาะแคมเซแคมเซโปนเฮานี่แหละแคมตะพังตะพังเซเฮานี่แหละ เวลาน้ำท่วมมันจะมีอ่า แบบ ดินมันมาถมกันนะท่านผู้ชม มันเสร็จให้พืชผักผลปลูกน่ะมันเป็นดินทรายเด้ เวลาเราปลูกแล้วมันมันงามเนาะ
แม่น
บ่คือดินทั่วๆไปท่านผู้ชมว่า ปลูกสาลีเน้นปลูกสาลีเนาะมันงามเนาะผู้ใดดินแคมเซมักเพชรมักเขือ
แม่น
ท่านผู้ชมว่า โอ้แม่เพิ่นก็บ่อยู่น้องเพิ่นก็บ่อยู่ท่านผู้ชมมีแต่เพิ่นผู้เดียวแล้วบัดนี้เนาะ อ้ายมามื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเถาะล่ะ อ่าเพิ่นซื้อ ให้อ้ายนี่ซื้อของอยู่ของกินมา มาให้เจ้าได้อ่าผู้ใหญ่ใจบุญ
โดย
จากต่างประเทศพุ่นละซื้อ
โดย
ซื้อข้าวสาร อ่ามี มีไข่มี มาม่ามีปองปลาจังนั้นเฮาไปเอาอยู่รถ
โดย โดย
อ่าดีใจบ่เพิ่นซื้อมาให้นะ
ดีใจแล้ว
ได้กินแล้วได้ของอยู่ของกินได้ข้าวพร้อม ข้าวเปล่าหนึ่ง
โดย
โอ้รถเข้ามาบ่ฮอดเฮือนท่านผู้ชมบ่มันมีเส้นทางเฮามาทาง
เด้เข้าทางนี้ก็ได้
ไอ้เห็นขี้ต้มเลิกไอ้ยานรถคานะ
แม่นข้าวต้มน้ำเขานี่แหละหลายอย่าง
อ่ามันมันยานรถคา
แม่น แบกเอา <laughs>
<laughs> แล้วใครเนาะจะแบก ขึ้นเฮือนอีกจะได้จะขึ้นได้เฮือนนี่ ต้องหาคนมาแบกขึ้นเฮือนนะสองสั้นบ่ได้ท่านผู้ชมสั้นที่หนึ่งสั้นที่สอง โอ้
เพื่อน้ำท่วมเด้เฮ็ดสูง
โอ้ โอ้โอ้โอ้ เป็นน้ำท่วมเนาะ
โดย
แล้วก็สิแจ้งข่าวดีอีกข่าวหนึงเนาะหลังจากเฮามอบเครื่องของก่อนจึงแจ้งข่าวดีให้ทราบเนาะ
โดย
มาลุ้นกันว่าข่าวดีนั่นคือหยัง <laughs> น่าจะดีน่า น้องวาดน่าจะดีใจอยู่แล้วล่ะไอ้ว่าอ่า
ดีใจแล้วเนาะได้ของดีมา
เออ อ่า มีข่าวดีอ่ามีข่าวดีสองสั้นเด้มื้อนี้เด้ท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ
รถ เข้าบ่ฮอดทางนี้ท่านผู้ชมเฮาต้องเข้าทางพุ่นแต่ยังเป็นขี้ต้มอยู่ยังเป็นมันเป็นห้องน้ำเด้
สนองกับว่าเพิ่นเพิ่นคุด
เป็นคลองน้ำนะ ต้องถมก่อน
เพิ่นซ้อมเพิ่นแซ่บเนาะ
ต้องแปลงก่อนทางทาง เพราะรถเฮามันรถไอ้มันเบา เดี๋ยวมันฟรีคายหั่นโอ้ย งานงอกอยู่
รถมีผู้วิ่งจะได้บ่ วิ่งได้ดีรถ เอาไปเข้านะคือมีเอารถจักรมาแก้
จ่าน้อยเอาตัวนี้ไปก่อน
เนาะ
เอาตัวนี้ไปก่อน
คือบ่เอาไปพร้อมกันเลย
รถจักรใส่รถจักรไฟฟ้านะ
หมอนี่คือมีรถจักร
เด้รถจักร
โอ้โอ้เจ้าน้อยเจ้าน้อย
ไปได้รถจักร น้องพลอย น้องพลอยคนสวยนะ
ไปยับเข้าไปยับเข้าไปละ นั่นยับเข้าไปเออยับเข้าไปยับเข้าไปใกล้
มันอันนั้นเนาะแม่สึกเอารถจักรมาแก้ไปเลยค่อย
ขอเจ้าน้อยเจ้าน้อยมาเอาเอาตัวนี้ไปก่อนตัวเบาๆก่อน
นั่นละ
ขอบใจหลายๆเด้อ ซื้อซื้อของมาให้
ไปอันนี้เอ้ยถืออันนี้
เมื่อตัวนี้บ่
แม่น
เข้าเดี๋ยวเขามาแก้เอาเนาะ
แม่น
แม่น
ไป
รถจักรอยู่ไหนบ่
อยู่อยู่อยู่เห็นอยู่
อยู่เฮือน
ไป อึ๊บอ่ะมือกล้องบ่ถือ
ไป อืม
คนในบ้านเนี่ย
เดี๋ยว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  มาแต่ไสละ หยุดก้อนเจ้าน่ะหยุดก้อนเจ้าน่ะ มาแต่ไส ไอ้ถามก่อนนิดนึง มาแต่ไสเจ้าน่ะ
มาแต่ไร่
มาแต่ไห้
โดย
โอ้พายเรือบ่
โดย
ไปยังไห้นะ
ไปเสียหญ้า
ไปเสียหญ้าโตซื้อได้ตัวนะ
ชื่อคูณ
ซื้อได้ก็
ชื่อคูณ
น้องคูณ
โดย
โอ้ เดี๋ยวเอามือลงนะมือลงนะเห็นหน้าคักๆนะ
อันน่าทายยิงอยู่นั่นลูก
น้องคูณ
ที่สตางค์
เดี๋ยวจะพาไปไอ้ถามก่อนนิดนึง ใส่เฮือนตัวนะ
เรือนเราอยู่พู้น
ทางพูดบ่โอ้ไอ้บริจาคเลยทางโน้นเนาะทางพูดเนาะกายพูดนิดนึงบ่
โดย โดย
อืม น้องคูณ
โดย
อ่ามาแต่เสียยาให้บ่
โดย หากะมา
หากมาไปจากคน
สองคน
ไปสองคนเอ้ยน้องน้องบ่นะ
บ่ หมู่
หมู่คู่
โดย
โอ้ เฮือนเฮือนอยู่หันบ่
โดย เรือนอยู่
จักจักคนอยู่ในเฮือน
สิบคน
สิบคน
โดย
โตเจ้าบ่ได้เรียนบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้เรียน
บ่ได้เรียนออกโรงเรียนจักปีแล้ว
ออกไปห้า ป. ห้า
ออกแต่ปห้า
โดย
โอ้โอ้ คือบ่ไปโรงเรียนบ้านเฮาก็มีโรงเรียนนะแต่อ้ายบ่ได้ฮู้เด้อสุเจ้านี่บ่ได้เห็น หาน้องน้อยขึ้นมาใหม่ๆนี่บ่ได้รับรู้กันบ่ได้ฮู้จักกันดอก อ๋อแต่ละมื้อน่ะมีแต่ไปไร่นี่ บ่ได้ไปรับจ้างบ่ในบ้านเฮานะ
โดย บ่ บ่ได้ไป บ่มีบ่อนรับจ้าง
เอ้าอยู่ตลาดบ้านเฮานี่รับจ้างนะ บ่ได้ไปเอ่อเดี๋ยวว่าไปหาเวียกหางานเฮ็ดหยังซะแต่ละมื้อนะมีแต่ไปเสียหญ้าให้หั่น
ไปไร่เสียหญ้าแล้วก็เมือ
ให้ให้ปลูกข้าวนี่เนาะวะ
โดย
ยังบ่ได้ฮูดบ่ล่ะ
ยัง
ยัง
โดย
โอ้ยังยังบ่สุกซะบ่
ยัง
อ๋อยังบ่ทันได้สุกขี่เรือความพุ่นเนาะ
โดย
โอ้มื้อหน้าเดี๋ยวสิอ้ายสิไปลิ้นนำเด้อไปยามนำ
โดย
พาขี่เรือความแหน่เดี๋ยวจะพาไป <laughs> โอ้ยมีแต่อยากไปเนาะเดี๋ยวมื้อหน้า เอฟ ซี ให้ไปยามนะหั่นใดเอออ้ายไปลิ้นนำอยู่เฮือนได้บ่อ้ายไปถ่ายอยู่เฮือนได้บ่ว่าอ้ายไปถ่ายเจ้าอยู่เฮือนได้บ่ได้เนาะได้หรือหรือบ่เอาเป็นจังได
เราเข้าเวียก เราสิไปเวียด
โอ้มื้อหน้าหั่นมื้อหน้ามื้อนี้สิไปเวียดบ่มื้อนี้
โดย
ไปซื้อหยัง
ย้านค่ำ
ไปซื้อหยัง
ไปซื้อของกิน
ไปซื้อของกินโอ้ไปซื้ออยู่ตลาดแลง
โดย
ตลาดแลงละบ่าวเวียดนามเลยท่านผู้ชมโอ้ไปซื้อกินอยู่พุ่นเนาะ
โดย
โอเคโอเค
ไปก่อนเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอถ่ายรูปก่อน <laughs> ขอถ่ายรูปก่อนเอ้ยเห็นตัวเป็นตาแพงเนาะเออเพื่อมี เอฟ ซี ว่ามื้อหน้าไปยามน้องคูณเด้อท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวให้เบิ่งน้องคูณเล็กๆน้อยๆก่อนเนาะ เอฟ ซี ว่าไปยามเดี๋ยวเหยียบเลยเนาะเอาน้องคูณเนาะไปยามเลยเนาะ
โดย
มื้อหน้านะมื้อหน้าไปยามเลยเนาะ
โดย
โอเคโอเคใครสิมาหาหน่อไม้
ไหน สองไอ้น้องเจ้าหาม
เออจับของ
หามได้บ่ล่ะ
มามาเอ้ยหามเบิ่งมา
อันนี้บ่ล่ะ
จ้ะ
<laughs>
ลายใหญ่เจ้าละสำนี้มาแก้กันยังได้สำนี้มามือกองเขากับนางเอกเด้อไปไป
ไป
แล้วก็
พี่เนาะ ลุยขนาดเนาะสายลุย
ไปก่อนเลย
อ่าน้องวาดกล่าวคำขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นน่ะล่ะอ่าเลย
ขอบใจเด้อที่ซื้อของมาให้ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อ
อืมเป็นคำขอบใจ
ได้แหละ
<laughs> มันยังยังยังขอบใจยังไงอายอยู่เนาะ
โดย
ปกติผู้ใดจะขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญแม่บ่
แม่
โอ้อ่าโอเคค่อยๆฝึกฝนเด้อมื้อหน้าต้องให้เก่งกว่านี้เด้อ
โดย โดย
เฮาเป็นคนงามเฮาต้องเว้าม่วนๆเว้าเก่งๆให้ได้ได้
โดย
อืมๆนี่ก็ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นให้บ่าวจ่อยเป็นสะพานบุญเนาะบ่ประสงค์ออกนามแต่มื้อหน้าเฮาต้องตั้งอกตั้งใจเว้ากว่านี้เนาะเฮาติวกันหลังกล้องเลยท่านผู้ชมเนาะก็ยังได้ส่ำนี้อ่ามื้อหน้าจังเข้มงวดกว่านี้อีกเนาะ
โดย
ก็เดี๋ยวสิให้น้องเพิ่นยกขึ้นไปไว้เลยพวกนี้เนาะส่วนข้าวเดี๋ยวสิให้พี่น้องเพิ่นแบกขึ้นนั่นล่ะเนาะอ่ะเอาเอาขึ้นไปไว้เลยพวกนี้เด้อ
โดย
อ่าเอาเครื่องเอาของขึ้นแล้วยังแต่ข้าวเด้อแจ้งข่าวดีต่ออีกคือ อ่าอ้ายสิได้สร้างห้องน้ำให้เด้อ
โดย
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นให้อ้ายจ่อยนี่อ่ามาสร้างห้องน้ำให้
โดย
แต่ว่าสิบ่บ่เอาตัวนี้ตัวของเก่าสุมเจ้านี่เพราะว่ามันอยู่ทางหน้าเฮือนอ่าเฮาสิยับมา
ยับทางนี้บ่
อ่าแถวๆนี้ละเดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน
โดย
ให้สร้างเพิ่นมากี่ไร่แล้วคงราคาอ่า
เอ้ย <laughs>
เดี๋ยวหาสร้างให้แล้วเอาเอาเข้าขึ้นให้เนาะอ๋อเพิ่นมาลินอยู่นี่เด้มาเข้ามาเลยเด้อเหมาะสมมองได้มองเฮ็ดห้องน้ำนี่ก็ทางหน้ามันอันนี้ตัวเก่าเฮ็ดทางหน้ามันบ่ถึกบ่ถึกกกล้วยก็บางบางเทื่อสิได้ตัดเด้
แม่นเลยจ้ะ
มันมันหกเกินไปเดี๋ยวยุงแถวนี้เหมาะสมบ่
เจ็ดนั่น แม่นเฮ็ดเท่านี้แล้วเนาะ
แม่น
แม่นเท่านี้แหละ
ปิ่นปิ่นหน้ามาพี่เห็นปิ่นหน้ามาพี่บ่ห้องไอ้ห้องน้ำนะ
ปีหน้านี่
ขุดคุ้มอยู่หั่น
แม่น
ขุดคุ้มมาหน้าห้องน้ำอยู่นี่ปิ่นปิ่นประตูออกพุ่นเห็น
แม่นแม่น
เหมาะสมอยู่แจนี่ดินชุมเจ้าเมื่อตี้ขาหัวนี่เนาะ
แม่น
อ่า
เป็นนาอยู่พุ่นบ่บนเขาเป็นนาอยู่พุ่นเลยมั้ย
ปิ่น บ่ปิ่นหน้ามาพี่ละปิ่นหน้าเพราะว่าเฮา
บ่เป็นนาอยู่นี่แหละ
อยู่นี่บ่
เฮาลงมาแต่เฮือนครัวเฮาก็ย่างเขาเลยนะอ่าแบบนั้นแผนการสร้างเข้าไปทางหน้าพุ่นแผนการนี่ห้องน้ำนี่เฮาจะเฮ็ดอ่าอยู่แจหันละอ่าขุดคุ้มอยู่หันแล้วเฮ็ดพื้นเฮือนมันแถวนี้เฮือนมัน
แม่น
เสียสองเมตรคูณสองเมตรห้าสองเมตรคูณสองเมตรห้าอ่า
ซ้ำอันนั้นบ่
สำเบียง
ซ้ำเบียง
อ่า
จักจักห้อง
ห้องเดียวเป็นห้องเดียวใหญ่บ่สองเมตรคูณเมตรห้านี่
ห้องเดียว มันใหญ่กว่าของเบียงเลย
ยังใหญ่กว่าเนาะของของน้องเบียงเท่าใดก็
ของเบียงมันสอง
สองเมตรสองสองเมตรคูณสองเมตรเศร้าซ้ำนี่แหละบ่
อืมตัวนี้ใหญ่กว่านิดนึง
โอ้ใหญ่กว่าน้อยหนึ่งเนาะ
อืมก็สำคัญนั่นแหละบ่
หลุดลื่นก็น้อยเดียวเนาะไข่เป็ดไข่ไก่อ่าบัดนี้ประมาณนั้นคุ้มมันยังอยู่ในซุมเจ้าหมดนะอ่าและราคาเท่าใด
ก็ซ้ำเท่าไหร่น้องเบียงเอานะ
อ่า
เก้าล้านบ่
บ่บ่ฮอดก็อยู่เจ็ดเจ็ดล้านน้องเบียง
ล้านบ่
อ่าอันนั้นมันไกลอะนะนี่อยู่บ้านเฮาเองเนี่ย <laughs>
เจ็ดล้านแต่มันน้อยนิดนึงอันนี้มันใหญ่นิดนึง
อ่า
ก็เอาสำคัญนั่นแหละ
เจ็ดล้าน
อ่ะกินน้ำน้ำคอยเลย
อ่าอาหารการกินอยู่หันเลยถือว่าสำเร็จหมดเลยทั้งขุดคุ้มทั้งหยังเนาะโบกเบิกมันยังบ่ได้ปูแต่กะโลเนาะบ่ได้ปูแต่กระเบื้องนะบ่มีอ่างมีแต่เฮ็ดเป็นโล่งเลยสองเมตรคูณสองเมตรห้าอยู่ในราคาเจ็ดล้านกีบหมื่นกว่าบาทหน่อยหนึ่ง
ใช้ อันนั้นบ่
อาท่อนั่นแหละ
ท่อเนาะ
ท่อสำเร็จรูปเลยท่อ พี พีร้อย
สองสองอันบ่อันเดียว
บ่แล้ว มันก็ระดับสี่อันพอแหละ
สี่อัน
อ่า
ใส่สองอันหรือว่าอันเดียว
อ่าใส่ ความเอาความเหมาะสม
เหมาะสมสองสบาย
เฮ็ดใส่คู่บ่
อืม
เฮ็ดสวัสดีท่อลงเป็นคู่
อันผู้หนึ่งหัน ว่าขี้ลายเด้อผู้หนึ่งหันขี้ผู้หนึ่งอันหนึ่งหันน้ำละลา
ห้องอาบน้ำ
เออน้ำออก
อ่าอ่าอ่าเฮ็ดเฮ็ดเป็นอันนั้นแบบนั้นบ่สมเจ้าเคยมีประสบการณ์ขณะเอาสี่ท่อแล้วแม่นเฮ็ดเฮ็ดสองเฮ็ดเฮ็ดเป็นคู่วางคู่
เออ แม่
ขณะเอาสามเลยแม่นอันเดียวเลยเนาะ
อันเดียวเลย
เนาะ เหมาะเหมาะสมนี่คิดว่าสามหรือสี่
คันซีนี่ มันงามกว่า
งามกว่าเนาะเฮ็ดให้มัน
สะอาดน้ำสะอาด
แล้วมันแรกก็มันก็สิได้ดนกว่าเด้เนาะ
ดนกว่าแล้วน้ำมันออก น้ำแห้งได้น้ำมันงามหน่อยนึง
โดยโดยโดย โดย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  กาแผนการกับผู้ดีแล้วเฮาเฮ็ดอะไรเฮ็ดให้ทางน้ำเสียออกไปใส่ใส่คุมโบมทางหลังเลยมันมีคุม
เออมันออกพุ่นเลยนะ
อ่า เจ็ดล้านกีบบ่หลุดเลยบ่
ก็สำนานแล้ว
<laughs>
อันนี้มันใหญ่หน่อยนึง
ปาปาออกมาเว้าอยู่นอกก่อน
โอเค
ไป แกเพชร
ถือว่าราคาเฮ็ดห้องน้ำนี่เจ็ดล้านกีบเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ทีม ได้จอละ เกเวมันละ
ซ้ำกับห้องน้ำน้องเบียงเนาะ ก็ บ้านเฮานี่ก็ประมาณนี้เนาะค่าของชีพเนาะ เพิ่นก็ถือว่าลดบ่ได้เลยเนาะ
บ่ได้เลยสำนานแล้วเงินเดียวนี้จ้ะ
<laughs> เงินเดียวนี้อีกเนาะ น้องอ่ะน้องวัฒนายับมาพี่น้องวัดมาพี่นะยับมาอีกอ่า
แล้วมันถือกันนะ
อ่าพอดีเจ็ดล้านกีบก็สิเอาข้อมูลไปรายงานผู้ใหญ่ เด้อแล้วจึงให้คำตอบ
โดยโดย
บ่โดนดอกประมาณค่ำคืนนี่แหละเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่แต่ว่า ทีนี้ก็ แล้วสิให้เจ้า คิดไล่พวกบล็อก เฮาสิเอาบล็อกเลย
บอกว่า
อ่าบล็อกเอา
โอเค
บล็อกแล้วก็อ่าไล่บล็อกหั่นละ
บอกสังสี
บล็อกแล้วก็ไม้สี่แปด
สี่แปดและสังสี
สังกะสี
ตะปูเท่านั้นแหละ
ตะปูเนาะ
แต่สมังบ่
อ่าซีมังนั่นแหละซีมังก็ซีมัง
แดง
แดงซีมังเขียว
เขียว
ประมาณจักได้เอาแบบเพื่อๆนิดนึงได้อย่ามันบ่พอลำบากเลย
โอเคโอเค ว่าเอารถจักรไปแก้บัดเดียวก็ได้นี่
<laughs> มัน ใกล้ๆบ้านเฮาเนาะมันบ่คืออยู่บ้านเบียงบ้านนั่นเนาะ
เออ มันบ่มีนะ
บ่มีลำบากทุกยากเลยอันนี้บ้านเฮาเองแค่นี้บ่พอบ่เฮาอยากให้เพื่อว่าเฮาสิได้รายงานผู้ใหญ่ว่าเท่านี้เท่านี้เด้
โอเคโอเค
สมมุติว่ามันเป็นเงินเงินอ่าที่เพิ่นวางให้สำนี้สำนี้
จ้าจ้า
อ่าเพิ่นมอบเงินให้เท่านี้เท่านี้เด้อแล้วก็ค่อยสิได้จดรายละเอียดแล้วก็มอบให้เพิ่นแล้วว่าเอองบประมาณเท่านี้เท่านี้เฮ็ดห้องน้ำ อ่ามันบ่พอมาแล้วมันสิยากมันเหลือมาแล้วมันดีเหลือเล็กๆน้อยๆนะดำ สองสามสอบนะ
โอเคโอเค
อ่า ก็ถือว่าสรุปแล้วราคาห้องน้ำก็อยู่ค่ามือสร้างมันเจ็ดล้านกีบเด้อท่านผู้ชมเด้อ อ่าก็ถือว่า ก็ประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมบ้านบ่จอยมันบ้านเฮาเนาะค่าของอยู่มันแพงอยู่แล้วค่าของชีพเนาะ บ่คือบ้านอื่นนะท่านผู้ชม ก็สองเมตรคูณสองเมตรห้าเฮาเว้าอยู่ประมาณนั้นแหละ แคบหลายก็รุดหันก็แคบหลายเนาะ เอาทางน้ำยังใส่ก็สิบ่ อ่าบ่พออีกเนาะ โอเคขอบใจสร้างขอบใจเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อหาโดยโดยโดย
โอเค
เป็นได้น้องวาด
ดีใจ
สิได้ห้องน้ำได้บัดนี้เนาะ
โดยดีใจ
โอ้ยแม่เจ้าได้ยินข่าวแต่ละดีเนาะ
แม่นละไปเลย
โอ้เสียดายเพิ่นบ่อยู่ท่านผู้ชมเนาะก็ซั่นโอ้ยเพิ่นยอมมือนบอีกแล้ว
ตลอดเลยแหละ
โอ้เพราะว่าห้องน้ำนี่มันอยู่ในตัวเมืองเลยเด้ท่านผู้ชมซ้ำในตัวเมืองและเขตชุมชนนี่เจ้าสิแล่นไปป่าตลอดก็บ่ได้เด้สวนมันเขาเจ้าก็ขุดเอ่อเต็มหมดเลยท่านนี้มันก็ลำบากแหละบัดนี้เป็นผู้หญิงผู้หญิงเป็นผู้ชายผู้สาวเนาะได้ห้องน้ำถือว่าดีเนาะต้องขอขอบใจทางผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆเด้อเอายอมือนบขอบใจเพิ่นแน่
โดย ขอบใจหลายๆเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อสาธุ
โอ้ยเนาะอวยพรกันเนาะหวานจะจ้อย <laughs> ได้ได้นำเพิ่นแล้วบ่จ่อยก็ดีใจหลายเด้อบ่จ่อยทั้งบ่จ่อยเนี่ยก็ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อที่ให้เป็นธุระสะพานบุญเนาะสร้างห้องน้ำให้กับอ่าครอบครัวน้องวาดเพิ่นท่านผู้ชมเนาะบัดนี้น้องวาดเพิ่นก็สิได้ห้องน้ำใหม่แล้วบ่บ่นานเกินรอเนาะ
โดย
ถือว่าเฮาเมื่อรายงานผู้ใหญ่ก็สิดำเนินการเลยท่านผู้ชมเนาะ
โดย
ถือว่าเฮาก็ดีใจแหละเข้ามาก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวน้องเพิ่นก็สิได้สบายบัดนี้ก็บ่ต้องไปป่าอีกแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
อืมคันแม่เพิ่นอยู่นี่แฮงแม่เพิ่นดีใจแหละท่านผู้ชมเนาะแต่แม่เพิ่นบ่อยู่เอาล่ะท่านผู้ชมเฮาก็สิได้กลับแล้วบัดนี้เนาะสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ขออกขอขอบใจท่านผู้ชมทุกๆท่านเด้อสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกยอดวิวที่เข้ามารับชมถ้าบ่มีท่านผู้ชมก็บ่จ่อยก็คือสิบ่มีมื้อนี้ดอกเนาะอยู่ได้ย้อนอ่าผู้ชมจากทางบ้าน เอฟ ซี และก็ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ให้โอกาสมอบโอกาสให้กับบ่จ่อยเนาะกับสาวภูไทเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้สำบายดีอาน้องวาดสบายดี
สวัสดี บ๊ายบาย